สิ่งที่ต้องทำ ก่อนจะไปป่า เช็คแบตเตอรี่ครับว่ามีความพร้อมหรือเปล่า 100% 965 CCA อันนี้หยุดวิ่งมาหลายวันนะครับ ค่า R แบตเตอรี่โอเค 3 โวลต์ 12.62 เราต้องเช็คว่าแบตเตอรี่เราพร้อมไหม ของผมนี่ส่วนตัว 2 ปีเปลี่ยน 1 ครั้งครับ อุปกรณ์ต่อมาต้องตรวจเช็คครับ winch ครับ ต้องลอง test ว่าใช้ได้หรือเปล่า in out ใช้ได้ไหม นะครับ ลองเช็คกันเลยครับ เปิด ที่ตัดไฟ ปาบ winch หน้า out ก็แปลว่า out สังเกตฟังเสียงวินมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ลองเก็บวินครับ ลองดูนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวปลดฟรี นะครับ ตัวปลดฟรี ตัวล็อกเนี่ยครับ ทำให้ดี อันนี้ฟรีนะครับฟรีลองดึงดูว่าฟรีได้ไหม นะครับ ตัวล็อก ลองดูครับ เบรกอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นต้องทดสอบให้ดี นะครับ ไปป่าพลาดไม่ได้ ถึงสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน มีแต่เราเท่านั้นที่ช่วยตัวเอง โอเค วินหลังครับ ลองเช็คก่อนออกไปป่า แดงครับ อันนี้เป็นวินเสียบ โอ้ฟิต มันฟิตอย่างนี้วะ อ๋อ ไม่ค่อยได้ใช้ ก็ใช้บ้าง ไปลาวใต้คราวที่แล้วใช้แล้ว บวกเรียบร้อย ลบ ทดสอบก่อนออก ไป service trip คาราวานลาวใต้ครับ ที่ห้อยๆเดี๋ยว cable tie รัด เรียบร้อย นี่เป็นแบบ winch เสียบนะครับ ถอดได้ ส่วนตัวผมมีรีโมท2ชุดนะครับ มี winch 2ชุดครับ ก็ต้องเช็คสายทั้ง2ชุดเลย เผื่อบางสถานการณ์ ใช้ทั้ง winch หน้าและ winch หลังพร้อมกัน เปิดตัวตัดไฟด้านหลังครับ เวลาต่อสาย winch อย่างเงี้ยนะครับ ต้องดูทิศทางด้วยนะครับ in ก็คือ in นะครับ อย่าไปเอานะครับ in ไปทางไหนนะครับ เพราะมันจะมีผลเกี่ยวกับการเบรกนะครับ in ก็คือ in เอาก็คือเอา